เจอกัน New Shape ครับสีแดงเฟอร์รารี่เลยสีแดงเฟอร์รารี่เลยฮะ เป็นคุณแรงครับเป็นคนจังหวัดอุบลฮะมาทำงานแถว ลาดกระบังกรุงเทพนะฮะแถวกรุงเทพมหานครลงนี้ลงมาหาครับเห็นคลิปช่างแบงค์มานานอยากลอง stage สามเบิ้ลตัดสับระเบิดควันสัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันเดินหอบนะปิดเปิดควันอะไรอย่างเงี้ยฮะจัดได้ครับ New Shape ฮะหลากหลายจังหวัดที่มีตัวแทนอยู่นะช่างแบงค์ลพบุรีหรือว่าเจ้าอาร์ม จังหวัดเลยก็ทำได้หรือว่าเจ้าเอ็มพานทองชลบุรีก็ทำได้สำหรับ New Shape หกเกียร์นะฮะกระแสนิยมครับ รีแมพ Power X สีแดงเฟอร์รารี่ครับตัวนี้แคปครับออกรถมาได้ สองสาม เดือนเองนะฮะออกรถมาได้ สองสาม เดือนเองนะครับวันนี้ปลดหลายอย่างอยู่ปลดหลายอย่างอยู่นะครับสวัสดีครับคุณแรง มันไหม
มันครับพี่
มันเลยนะอ่าลองบิดกุญแจไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ อ่านะครับบิดกุญแจแล้วไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับอันนี้ฟังก์ชันแรกปลดไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดู ฟังก์ชันเอ่อ เดินหอบกันครับเป็นยังไงฮะ โอ้โห อ๋อยังไงฮะฟังก์ชันเดินหอบนะครับปิดเปิดได้นะปิดเปิดได้นะครับไม่อยากหอบก็ปิดนะ แล้วก็ปิดเปิดควันได้ด้วยนะครับอ่ะฟังเสียงเบิ้ลตัดกันเป็นไงครับคุณแรงเบิ้ล เบิ้ล ใครบอกว่า New Shape ตัดไม่ดังสับระเบิดไม่ดังเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ครับเอาเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่งนะพร้อมแล้วไป สุดติ่งครับ ยัดเกียร์เก่งจริงๆครับสำหรับหกเกียร์ New Shape ฮะสีแดงเฟอร์รารี่ฮะ สับระเบิดดังสะใจเลยนะฮะขอบคุณนะลงมาจากกับเอ่อลงมาจากกรุงเทพนะวันนี้ลงมาจากกรุงเทพนะฮะฟังก์ชันเดินหอบคันเร่งไวดีแม็กปลดคลัตช์ปลดความเร็วปลาย step สองโหดสุดๆครับ ไว้เจอกันใหม่ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะคลิปนี้ฮะ สีแดงเฟอร์รารี่สำหรับ New Shape ครับ <laughs> โอเค รอครับ